นี่ หนู หนูเงียบก่อนนะ
โอเค
หนูเงียบก่อนนะเขาใส่ชื่อ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ เช้านี้นะคะ หลังจากลงไลฟ์นะคะ ก็ทำน้ำเงี้ยวค่ะ ขนม อันนี้น้ำเงี้ยวนะคะ ทำต้อนรับแม่ทองใบสวยๆของหนูนะคะ แม่ทองใบรวยๆคนสวยเนาะ นี่ค่ะ พอลงไลฟ์ก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ น่าทานนะคะ ทุกคนรสชาตินี่ก็พอดีพอดีเลยนะคะ แต่อาจจะมีจืดเนาะแต่ว่าเราต้องทำจืดไว้ก่อนนะคะ จืดนิดๆนะคะ ถ้าก็ใครกินเค็มนะคะ ก็เติมน้ำปลาได้เนาะ อันนี้ก็จะมีผักนะคะ มีผักค่ะ มีถั่วงอกนะคะกะหล่ำปลีนะคะ อันนี้อะไรของแม่ แล้วก็มีมะระนะคะ มีถั่วฝักยาวกับแตงนะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย เราจะมีกระเทียมเจียวนะคะ เอาไว้โรยหน้าเนาะ แล้วก็นี่เลย ถ้ารสชาตินะคะ ชอบความเผ็ดเพิ่มขึ้นตัวนี้เลยค่ะ และตัวนี้เนาะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวก็คือตัวนี้ตัวเด่นนะคะ ต้องเป็นขนมเส้นนะคะ ขนมจีนข้าวปุ้นขนมเส้น ขนมจีนนะคะ ตัวเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ซื้อที่ตลาดดวงแก้วมานะคะ นี่เลย อันนี้ก็2 โลนะคะ2 โล และนี่เลยนี่มีของ ฝากจากขาเลาะนะคะซื้อมาให้นะเป็นแคบหมูจากเชียงรายนะคะ นี่ นี่เลย นี่นะคะ แกะกินไปหน่อยละห่อนี้ นี่เลยนี่เลยนี่มีสตอมีสตอซื้อสตอมาด้วยนะคะใครอยากกินสตอก็มากินสตอนะคะ หอมๆนะคะกินแล้วก็หอมนะคะฉี่ก็หอมนะคะ <laughs> นี่ค่ะกับข้าวมื้อเที่ยงนะคะต้อนรับแม่ทองใบ รวยๆค่ะ นี่ เมนูที่หนึ่งอะไรเต้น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 มีส้มตำนะคะ จึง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 มีปลาดุกฟูค่ะ อะไรอีกอะ ลาบค่ะ ลาบหมูนะคะ อันนี้ก็ส้มตำอีกส้มตำหนึ่งนะคะ อันนี้อย่างไรนี่ โอ้อันนี้น้ำตก
ไอ้อะไรปลาอินทรี
ปลา
ปลา
น้ำตกปลา
อินทรี
อินทรี
ลาบ
อินทรี
เขาเรียกเออ
ลาบปลาอินทรี
ลาบปลาอินทรีบอกโอเคนะคะได้ยินเสียงกันอยู่นะคะทุกคน
อืม
<laughs> อันนี้ก็ต
ข้าวโพด
ำข้าวโพด
ไข่เค็ม
<laughs> ข้าวโพดไข่เค็มนะคะ แล้วอันนี้อย่างนี้แม่อันนี้ตำหน่อไม้นี่ทุกคนตำหน่อไม้น่าทานมากนะคะยังไม่เคยทานเลย นี่แล้วก็มีอะไรนี่นี่ผ้ากุ้ง ผ้ากุ้งนะคะ
แม่ทองใบจะหนีไปไหน
อันนี้ต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้ก็เมนูตำไทยค่ะ
อันนี้พี่สาวกำลังถ่ายอาหารค่ะ
และนี่ก็มีผักด้วยนะมีผักค่ะนี่ ผักสดๆนะคะ และนี่ผักด้วยนี่ค่ะ วันนี้เรามานั่งชุมนุมกันนะคะนี่ค่ะกับข้าวนะคะ นี่อันนี้แม่ทองใบเนี่ย <laughs> นี่นะคะ
คนหนึ่งต้อนรับแขก
มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ